ต่อไปเป็นการแข่งขันกรีฑาในรายการที่หนึ่งหนึ่งหก วิ่ง สี่ร้อย เมตรชายม.ปลาย ช่องวิ่งที่หนึ่งคณะพวงชมพู ช่องวิ่งที่สองคณะเบญจมา ช่องวิ่งที่สามคณะพึ่งหลวง และช่องวิ่งที่สี่คณะพวงแสก
เข้าที่ ระวัง
ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ สี่ร้อย เมตร ชายม.ปลาย สี่ร้อย เมตรชายม.ปลาย
โอ้แลนจี
นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งรอบสนามพวงแสกยังนำอยู่นะครับตามด้วย พวงชมพู พึ่งหลวง
ตัดลูกได้ลูกตัดลูกได้
ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเข้าสู่สองร้อยเมตรสุดท้าย พึ่งหลวงพึ่งหลวงนะครับไล่บี้นะครับเบญจมาศ speed แล้วเบญจมาศไล่กันไปนะครับตอนนี้พวงชมพูพวงชมพูไล่บี้พวงแสกพวงชมพูหนีหนีหนีนะครับเบญจมาศไล่เบญจมาศไล่พวงแสกไล่นะครับเข้าหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตร ตามติดแม็กตอนนี้พวงชมพูพวงชมพูพวงแสกเบญจมาศเบญจมาศเบญจมาศตาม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 เบญจมาศเบญจมาศตามพวงชมพูเข้ามาแล้วโอ้ย อีกแล้วครับท่านเบญจมาศมาดี โอ้ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับวิ่งสี่ร้อยเมตร